สวัสดีครับ สวัสดี FC เรืองชัยกรุ๊ป FC นิวฮอลแลนด์นะครับผม วันนี้ครับพบกับเซลต้อมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เซลต้อมจะพาดูบรรยากาศนะครับ การลงรถนะครับ รถเราสั่งเข้ามานะครับ ก็ทยอยเข้ามานะครับ วันนี้นะครับเช้านี้ครับมาอีก 2 คันเข้ามาอีก 2 คันด้วยกันนะครับ เป็น TT 3.50Plus นะครับ ครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่สั่งจอง รถ แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ กับทางบริษัทเรืองชัยกรุ๊ปเรืองชัยแทรกเตอร์เอาไว้นะครับ ก็ ทางบริษัทนะครับก็จะ ทยอยจัดส่งมอบให้นะครับตามคิว ตาม รอบของท่านลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้นะครับ ท่านใดที่สั่งจองไว้ก่อนนะครับ ทางบริษัทนะครับทางทีมงานนะครับ ก็จะจัดส่งให้ตามคิวนะครับ ครับวันนี้ก็มาเพิ่มเติมอีก2คันนะครับ จะเร่งดำเนินการประกอบให้แล้วก็จัดส่งตามคิวนะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่ อยากได้รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น มือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถนะครับติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทเรืองชัยกรุ๊ปเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ หรือสอบถามโดยตรงนะครับกับผู้จัดการต้อมนะครับเซลต้อมนะครับ 0808071595 0808071595 ครับ ครับผมบริษัทเรืองชัยกรุ๊ปเรืองชัยแทรกเตอร์ครับเป็นตัวแทน แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับประจำจังหวัดมหาสารคามและบุรีรัมย์นะครับ สองจังหวัดด้วยกันนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ จังหวัดมหาสารคามนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภอบ้านด่านนะครับใกล้ๆกับธกส.อำเภอบ้านด่านนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เรืองชัยกรุ๊ปเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์ตรงของเซลต้อมนะครับ ผู้จัดการต้อมนะครับ 0808071595 นะครับ ท่านใดที่สั่งจองไว้แล้วนะครับรอรับรถ ที่หน้าบ้านเลยนะครับผม